อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องครับ วันนี้ มีนัดหมายกับ พี่ๆน้องๆชมรมจักรยาน สำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีนะ ไป ดูแลสุขภาพกันครับตามเส้นทาง อุบลราชธานี สว่างวีระวงศ์พิบูลมังสาหารนะครับ วันนี้หมอกจัดมากนะครับ ตื่นเมื่อเช้ามา ที่บ้านผมเนี่ยจักจั่นร้อง นะครับแล้วก็มีหมอกแต่ว่ามองไม่เห็นหรอกครับเพราะบ้านผมเป็นป่านะครับแต่พอออกมาข้างนอกนี่ถึงรู้ว่า หมอกเยอะจริงๆฮะ ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำมูลนะฮะ โอ้นี่ส่วนนี้ยิ่งหนักนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำนะฮะ นี่ฮะ ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยครับเนี่ย <coughs> โอ้รถผมเพิ่งล้างเมื่อวานเนี่ย นะฮะ หมอกเยอะมากนะครับหมอกเยอะมาก ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในการปั่นจักรยานของวันนี้นะ ผมอาจจะไปช้านิดนึงครับเพราะว่า ตื่นสายนะครับ ปกติวันหยุดก็จะไม่ค่อยตื่นเช้าเนี่ยฮะโอ้ทีมงาน ที่ไหนน้อยนอนไปปั่นไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนเหมือนกันนะฮะ น่าจะจุดเดียวกับผมนะครับแต่ว่า ไม่มั่นใจว่าเป็นทีมเราหรือเปล่านะครับ เรานัดกันหลายคนนะครับวันนี้ ตอนนี้ถึงบ้านบัวเทิงฮะถึงบัวเทิง นะครับก็จะมีชุดหนึ่งปั่นออกมาจาก วารินชำราบนะครับก็จะมีนัดกันที่นี่ แล้วก็จะไปถึงธกส.สว่างวีระวงศ์นะครับแล้วก็จะไปนั่ง คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับที่ บ้านสวนมีชีวานะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศนะครับผมจะรวบรวมให้ดูนะครับ ไปกันเลยครับ <laughs> มาถึงก็ไม่มีเวลาทำอะไรเลยครับเพราะว่ามาช้านะครับ ตัวเองมาช้าก็ต้องรีบเลยฮะ ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะครับ เรา มุ่งสู่ธกส.สาขาสว่างวีระวงศ์นะครับ วันนี้ทั้งหมดประมาณ10ท่านนะครับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่ามีใครบ้างนะครับเพราะว่า มาถึงก็จัดเลยครับมาถึงก็จัดเลยฮะ ทุกคนใส่เสื้อชมรมหมดนะครับยกเว้นผมนะฮะ เบาๆสบายๆนะครับไม่ได้รีบนะฮะ เราเน้นสุขภาพเป็นหลักนะครับ ที่นี่สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ไม่เคยมานะครับ อยากได้ปอนะครับอยากได้ พันปอเทืองนะครับมาที่นี่นะฮะ เดี๋ยวลงเนินขออนุญาตหยุดก่อนนะครับ จะอันตรายนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามทีเดียวนะครับ เราอยู่กันที่ ถนน อุบลราชธานีพิบูลมังสาหารนะครับ จากนี้ไป ก็จะไปสู่ช่องเม็ก ไปสู่ปากเซสปป.ลาวนะครับ เป็นเส้นทางที่ มีการสัญจรไปมาเยอะมากนะครับ พิบูลมังสาหาร 25 ช่องเม็ก 69 นะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึง ธกส.สาขาสว่างวีระวงศ์เลยนะฮะ เดี๋ยวแวะ กินน้ำกินท่ากันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ไปต่อที่บ้านสวนมีชีวาวันนี้สวิตโดยพี่หน่องนะครับต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะ ทั้งช่างภาพทั้งบริการนะฮะ เฮ้ย นึกว่าให้นำนา แม่นท่านนี่ตอนนี้ที่ สาขาสว่างวีระวงศ์นะครับเราก็จะมีบริการทุกอย่างนะครับ มีบัตร ATM นะครับซึ่งสามารถใช้บริการได้ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็มีตู้ปรับสมุดเงินฝากอัตโนมัตินะฮะ เป็นสาขาเล็กๆที่น่าอยู่มากนะครับ ก็จะอยู่ตรงข้าม ตลาด เทศบาลสว่างวีระวงศ์นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เส้นทาง อุบลราชธานีพิบูลช่องเม็กนะครับ เดี๋ยว เราพักผ่อน เพียงพอแล้วนะครับ ขอบคุณพี่เหมียวนะครับท่านผู้การสาขาสว่างวีระวงศ์นะครับที่ดูแลนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ก็เป้าหมายคือบ้านสวนมีชีวานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะมี8คันนึกว่า10คันนะครับ ชมรมจักรยานสำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ มาถึงบ้านสวนมีชีวาณท่าช้างแล้วนะฮะ ก็กรุ๊ปปั่นเจอกับกรุ๊ปวิ่งครับพอดี วันนี้มีงานวิ่งที่อุบลราชธานีนะครับระยะทาง21กิโลเมตรนะครับ จากทุ่งศรีเมืองอุบลราชธานีมาถึงที่นี่นะฮะ ก็มีแต่คนแข็งแรงทั้งนั้นนะฮะ นี่ฮะอุบลราชธานีนะฮะเป็นเมืองใหญ่นะครับถ้ามีกิจกรรมมีการจัด งานอะไรสักอย่างเนี่ยฮะคนจะเยอะมากนะครับ เนี่ยเป็นการส่งเสริมสุขภาพ บ้านเรานะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับ เนี่ยชุดของ ชมรมจักรยานธกส.เอาขอเบอร์2หน่อยขอเบอร์2หน่อย เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงครับ ตอนนี้เรามาถึงปตท.สว่างวีระวงศ์จุดนัดพบเมื่อเช้าแล้วนะครับ โอ้โห ตัวไหนรถใหม่หมดเนี่ย รถ นั่นก็ใหม่รถจักรยานก็ใหม่นะครับเนี่ยเรียกโต้ 4,000 นะครับ น้องแตนพี่เหมียวนะครับถึงหมดแล้วนะเหลือ พี่แอนนะครับแล้วก็พักผ่อนสักครู่นะครับแล้วก็ ค่อยเดินทางต่อครับ ต้องถอดเข้ามาเจ้าไหน
ตบก่อน
โอเค
ก็ได้เอาขึ้นง่าย
เดี๋ยว สนับสนุนพี่น้องที่ ถือหุ้นปตท.สักเล็กน้อยครับวันนี้ มีคนละครึ่งมาหน่อยเนาะ นี่คือบรรยากาศพักผ่อนของอเมซอนสว่างวีระวงศ์นะครับพี่แอบก็มาถึงแล้วนะครับขอบคุณช่างภาพพี่หน่องนะครับ เอาเบอร์อะไรพี่เบอร์อะไร โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> อ๋อสองครับสอง เดี๋ยว พักผ่อนกันสักหน่อยนะครับ ก่อนเดินทางครับ โอ้ ปลาครับสวยมากนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ ก็ออกกำลังกายเสร็จก็กาแฟเช้าครับ สุขภาพและสร้างภาพนะครับท่าน ผมจะให้เป็นประธานนะครับเนี่ยเพราะว่า ท่าน โอเคมากเลยครับ
ประธานเพิ่นซื้อจักรยานแล้ว
นั่นปะ
จ้า
ตัวเล็กครับตัวเล็ก ตัวเล็กครับ ตัวเล็กทำอะไรลูก ทำอะไรครับ เว้ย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 หนูทำอะไรครับลูก <laughs> ช่วยคุณตาครับ ที่นี่ปตท.สว่างวีระวงศ์นะครับ ก็ ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็พักผ่อนก่อนนะครับ วันหยุดครับก็จะมีเวลาแบบนี้ฮะถ้าวันทำงานเนี่ย ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้โงหัวเท่าไหร่ครับงานหนักมากนะครับ เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าสู่เส้นชัยพอดีนะครับเป็นช่วงที่ต้อง ดูแลโครงการต่างๆนะครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ทั้งสุขภาพเงินสุขภาพร่างกายนะครับ และสุขภาพครอบครัว เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นกับหลานสักนิดนึงครับ
ว่าเราไปส้มอะสวยเลย
ปั่นเสร็จก็ จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ พักผ่อนกันนะฮะ ในรูปแบบของชมรมนะครับ ผู้รักสุขภาพนะครับ ชมรมจักรยานสำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ พี่หน่องนะครับ เอาได้ครับได้ ขอบคุณพี่หน่องขอบคุณ สมาชิกทุกท่านที่มาร่วมปั่นนะครับร่วมดูแลสุขภาพกับเรานะครับ แล้ววันนี้ขอบคุณพี่เหมียวด้วยครับเอ้าลูกโอ้ยตัวเล็กหล่น ลูกสาวผมตก <laughs> วันนี้ต้องขอบ
ไอ้หุ้นกลุ่มใหญ่นะเขา
พระคุณเจ้าภาพนะครับ
ปล่อยออกมานะครับ ก็เลยได้ 2,000 กว่าหน่วย
ท่านผู้การสว่างวีระวงศ์นะครับ เลี้ยงกาแฟน้องๆในฐานะ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ
ปตทสว่าง เจ้าของพื้นที่
มีความสุขทุกท่านนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับ ไม่มีคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำเพราะมีความสุขครับ <coughs> ตาหนูจะลงเหรอลูกหนูจะลงเหรอลูกลงไหมลงไหม โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยนี่ มาช่วยคุณตาเหรอ <laughs> ซอยตา เอ้ยตอนซ่อน ระวังหัวสักได้บ้างล่ะ เอ้ยเอาไหมลงเล่นน้ำไหม